ເຈົ້າ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ສີ່ແຍກໄຟແດງໜອງບຶກ ເຊິ່ງລ້ຽວຂວາມືກໍຈະອອກໄປທາງຖະໜົນ ສິບສາມ ເໜືອ ລ້ຽວຊ້າຍມືຈະເຂົ້າໄປສູ່ຕົວເມືອງ ແລະກໍຊື່ມານີ້ ອັນນີ້ແມ່ນປະຕູໂຂງທີ່ເພິ່ນກຳລັງເຮັດໃໝ່ເຂົ້າໃສ່ເສັ້ນທາງດ່ວນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ວັງວຽງ. ອັນນີ້ແມ່ນເປັນຄລິບທີ່ອັບເດດລ່າສຸດ ແລະກໍມີການກໍ່ສ້າງໃໝ່ເກີດຂຶ້ນຢູ່ທີ່ຈຸດແຫ່ງນີ້ ແລະກໍເບິ່ງທີ່ວ່າຈຸດຕໍ່ໄປຈະມີຫຍັງໃນຄວາມຄືບໜ້າຕ່າງໆ ເອົາລະ ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມຮັບຊົມໄປນຳຊ່ອງ KINOY Channel ເພື່ອຄວາມສຸກຂອງທ່ານຜູ້ຊົມ ກິນ້ອຍຈັດໃຫ້ ຝາກກົດ Subscribe ให้แน่ ຂອບໃຈ.
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ ຕອນນີ້ຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປທ່ຽວແຖວຈຸດໝາຍປາຍທາງແທ້ໆແມ່ນໄປທາງເມືອງເຟືອງ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຈະກ່ອນຈະຮອດເມືອງເຟືອງຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມມາຂຶ້ນທາງດ່ວນ ແຕ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໄປຫາຫີນເຫີບ ກ່ອນຈະຫີນເຫີບຈະມຸ່ງໜ້າເຂົ້າໄປທາງເມືອງເຟືອງ. ສະນັ້ນໃນປັດຈຸບັນນີ້ຢູ່ທີ່ທາງດ່ວນ ອັນນີ້ເປັນຄັ້ງແລກຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າເກັບເງິນຈະຂຶ້ນທາງດ່ວນເພື່ອວ່າຈະໄປຫີນເຫີບ ແລ້ວກໍມາຮອດໃນຈຸດນີ້ເຮົາກໍຢູ່ແຖວສີເກີແຖວໜອງບຶກ ແຖວສີ່ແຍກເສັ້ນທາງໜອງບຶກ ເຊິ່ງວ່າມີໄຟແດງເຂົາຈະມາອັບເດດໃໝ່ ແລ້ວກໍຕອນນີ້ເພິ່ນກໍມີການເຮັດປະຕູໂຄ້ງກ່ອນຈະເຂົ້າໄປຮອດບ່ອນຈຸດເກັບເງິນທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອົາລະ ດຽວຈະເອົາພາບຈຸດລວມເຂດນີ້ນັບນັບຕັ້ງແຕ່ຢູ່ທີ່ຈຸດນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຈົນຮອດຫີນເຫີບໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດແລ້ວ ຮອດໃສແລ້ວ ປະມານນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກໍມີຫຍັງຄືບໜ້າຕ່າງໆແດ່. ອັນນີ້ໂອເຄ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍເຮັດປະຕູໂຄ້ງຈາກຈຸດສີ່ແຍກໜອງບຶກ ເພາະວ່າຈຸດສີ່ແຍກຈຸດເຂດນີ້ເປັນຖະໜົນຕັ້ງແຕ່ເຮົາຈະອອກຈາກສີ່ແຍກ ຖ້າໄປຊື່ແມ່ນເຮົາຈະໄປທາງດົງໂດກ ແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາລ້ຽວຂວາມືເຮົາກໍຈະອອກໄປທາງເຂົ້າທາງຕົວເມືອງ ແລະແຕ່ວ່າເບື້ອງຊ້າຍມືເຮົາເຮົາຈະອອກໄປທາງໂພນໂຮງ ຊຶ່ງເປັນຖະໜົນ ສິບສາມ ເໜືອ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທາງດ່ວນ ສະນັ້ນເພິ່ນໄດ້ມີການເຮັດປະຕູໂຄ້ງຢູ່ຈຸດນີ້ກ່ອນ ກ່ອນຈະເຂົ້າມຸ່ງໜ້າເຂົ້າໄປສູ່ເສັ້ນທາງດ່ານເກັບເງິນ. ອ່ະ ຕອນນີ້ຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງວ່າເປັນຈັ່ງໃດ.
อ่า ตอนนี้สิพาครอบครัวไปเที่ยว ไปเมือง เมืองเฟือง อยู่จุดเขตนั้นแม่นมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่างามทางธรรมชาติ แล้วก็ทางวัฒนธรรม มีวัดที่ว่าสวยงาม แต่ว่าก่อนเราจะไปฮอดพู้นเรามาขึ้นเส้นทางด่วน แต่ว่าปกติแม่นเราจะมา เราจะสามารถไปได้สองเส้นทาง เส้นทางที่หนึ่งแม่นจากศรีเกิด หนองบึกจนไปทางสิบสามเหนือ แล้วก็ฮอดเมืองหินเหิบก่อนจะแยกเข้าไปทางเมืองเฟือง แต่ว่ามันเป็นเส้นทางที่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดใหม่มันก็ยากแหน่ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถมาใช้เส้นทางด่วน เส้นทางด่วนจะฮอดไวกว่าประมาณ หกเจ็ดสิบ กิโลเมตร จากนครหลวงเวียงจันทน์ถึงหินเหิบ ก่อนจะเฮามุ่งจากหินเหิบไปสู่เมืองเฟือง แต่ว่าเขาว่าเป็นเส้นทาง อ่า พอไปอยู่แต่ว่าเป็นจุดเป็นยานนะ เส้นทางแบบแปลงเป็นจุดเป็นยานยังบ่ทันสร้างแล้วเทื่อ แล้วตอนนี้เราก็อยู่เส้นทางด่วนแต่เริ่มต้นจากถนนสิบสามเหนือเข้ามาบ่อนจุดเก็บเงินนี่ก็ประมาณกิโลเมตรกว่า ถือว่าก็ค่อนข้างเรียบง่ายแล่นสบายหั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ใช้ความไวบ่หลายประมาณ หกเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครั้งล่าสุดที่เรามาขึ้นทางด่วนแม่นช่วงเขาเจ้าเปิดให้ใช้ฟรี ทดลองฟรีช่วงนั้น แต่ว่าช่วงนี้เราจะมาจ่ายเงินล่ะว่าเป็นแนวใด แต่ว่าที่จริงตามข้อกำหนดและก็ตามสื่อหลายๆหน่วยข่าวเขาเจ้าว่าทางภาครัฐบาลเพิ่นก็มีการติดตามให้การเอาใจใส่โดยเฉพาะแม่นทางด่วนนี่แม่นว่าให้กำหนดเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันให้แก้ไขให้มันสอดคล้องกับกฎหมาย ฉะนั้นนับแต่หลังจากที่ฮอดยี่สิบวันแก้ไขแล้วก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง โดยเฉพาะแม่นการเก็บเงินนี่ก็ตามเพิ่นว่าค่อนข้างแพงโดยสำหรับรถกระบะ แต่ว่ารถเก๋งแท้นี่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมีการเปลี่ยนแปลงราคาตื่มบ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีสัตว์เลี้ยงลักลอดเข้ามาเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุหั้นนะ ตัวนี้บ่รู้ว่าญ้อนสาเหตุหยังเราก็ก่อนสิขึ้นทางด่วนเราก็ต้องระวัง บ่แม่นว่าขึ้นทางด่วนปึ๊บแล้วก็ใส่จาดบาดเดียวเลยมันก็อยากค่อนข้างยากในการไป เวลาเกิดอุบัติเหตุมานี่ก็สูญเสียเพราะว่ามันความไวมันหลาย ຈຸດເຂດນີ້ກວ້າງແທ້ໆນີ້ ເອົາล่ะ เฮาเบิ่งตามลูกศร ลูกศรใดที่มันมีสีเขียวแม่นสามารถผ่านได้ บ่จำเป็นต้องไปบ่อนจุดนำก้นเขาเจ้าหลายดอกเบิ่งดูถ้ามันมีกาคูณเด้คูณสีแดงแสดงว่าเขาบ่อนุญาตให้ผ่านจุดนั้น ไปดิ
เวลาขี่เข้ามาใกล้ๆนี่เด้อเจ้า
ตัวนี้ไปจ่ายบัตรอยู่ปลายทางบ่อ๋อโอเค อันนั้น อ่าสมมุติว่าไปหินเหิบก็ไปจ่ายอยู่หินเหิบแม่นบ่
เอาใส่ใจค่ะเลย
โอเค ขอบใจ
สาวก็เฮ็ดเวียกสบายเนาะแต่มานั่ง
เฮ็ดสบาย <laughs> ถือว่าตัวนี้เป็นบัตร อันนี้เนาะเป็นบัตรที่ว่าจ่ายเงิน เพิ่นบ่ได้เก็บอยู่ที่ต้นทาง เพิ่นไปเก็บอยู่จุดปลายทาง สมมุติว่าเฮาสิไปหินเหิบจั่งซี้เฮาก็ต้องได้ไปจ่ายเงินอยู่ที่หน่วยบริการหินเหิบ จุดผ่านทางหินเหิบก็สบายอีกแบบ นี่เขาให้ใส่ใส่สายหัดนิรภัย ต่อไปเขาจะมีเพิ่นจะมีกรมตำตำตาอิหยังก็อันตำรวจประจำทางบ่ใส่ถูกปรับไหม เออคือว่ามาเที่ยนี้คือว่าต่างแต่เก่าหลายเติบเดะนี่ แบบว่าการเก็บรายละเอียดก็ค่อนข้างว่าชัดเจนกว่าเก่า เพราะแต่ตอนเก่ายังบ่ทันได้สมบูรณ์แบบเทื่อเนาะแต่ว่าตอนนี้น่าจะโอเคแล้วนี่ เบิ่งไปตามกัน เขาเจ้า เขาเจ้าขึ้นทางด่วนนี่เขาเจ้าไปไวแท้นี่แหละ <laughs> แต่เราเราสามารถขับไวได้แต่ว่าขอไปช้าซะเพื่อว่าพอสิได้ให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นนำแบบบ่ไวเกินไปหั้นนะ ขี่อยู่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอา ปกติ แต่ว่าเราก็มาถือซองแล้วนี่นะซองซองช้าถ้าว่าไวแท้ก็ไปเบื้องซ้ายมือ ด้วยส่วนใหญ่เขาเจ้าบ่ฮู้ขึ้นทางด่วนกฎระเบียบทางด่วนมันก็มีของเขา การการแซงคือกันถ้าแซงบ่รับประกันนี่มันก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ต้องต้องต้องปฏิบัติตามป้ายบอกทางที่เขาเจ้าบอกอย่างเคร่งครัดถือว่าก็ปลอดภัยดี ຄັນເຮົາບໍ່ ບໍ່ສູ້ເບິ່ງກ່ຽວກັບຕົວເລກຄວາມໄວນີ້ ເວລາຢຽບໄປມັນກໍຂຶ້ນໄປເອງ <laughs> ມັນຂຶ້ນໄປແບບອັດຕະໂນມັດຫັ້ນນະ ຕ້ອງ ຕ້ອງເບິ່ງເລກນຳວ່າເຮົາໄປຮອດໃສແລ້ວ ບາງເທື່ອກໍເກີນ ແປດສິບ ເປັນຮ້ອຍໄປເລີຍກໍມີ ມັນຂີ່ມ່ວນເດ້ທາງດ່ວນເນາະ แต่เวลาเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่แม่นค่อนข้างว่าสูญเสียหนัก อันตามที่เบิ่งตามตัวจริงแท้ๆนี่ ความ safety ของเพิ่นก็มีครบวงจรนั่นแหละ รั้วนี่ก็ตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นทางด่วนไปเพิ่นก็กั้นไว้เบิดจนฮอดพู้น แต่ว่าเป็นหยังจึงว่ามีสัตว์เข้ามาได้ อันนี้ต้อง อันนี้ต้องกวดกาคืนแหล้วแม่นไผที่รับผิดชอบ เช่นว่างัวเข้ามานี่ถ้าสมมุติว่ารถตำงัวไผผิดหยังต่างๆนี่ก็ อันนี้ขอให้ทางอันนั้นน่ะหน่วยงานรับผิดชอบเพิ่นอธิบายแก้ไขเอาเองแหล้วตัวนี้ว่าแม่นไผผิดไผถูกสมมุติว่า ได้ยินข่าวว่าว่าทางมีคนลักตัดรั้วบ่หรือว่าแนวใดประมาณนี้ แต่ว่าบ่แน่ใจเด้อเบิ่งไปวังเวียงก็ชั่วโมงชั่วโมงปลายนะ
เออ
ขี่เป็นแบบว่า
เออก็ทางสื่อไทยมันก็ออดซอนแล้วเนาะ
เออ
ก็มักเป็นโอ้ยโอ้ยงามเนาะงามหลาย
โอ้ยค่ะ
เออปากเป็นที่ซ้ำใดเท้าขนมอันนี้นะแม่นบอกเออแม่น <laughs> เท้าขนมเปลี่ยนชื่อเนาะติ๊กเกอร์เนาะเป็นเท้าขนมเนาะโอเคเออ
เจ้าตอนนี้แม่นอัปเดตล่าสุดของการขึ้นเส้นทางด่วนแต่นครหลวงเวียงจันทน์ จุดประสงค์เป้าหมายแม่นเราจะลงเมืองหินเหิบจะบ่ฮอดเมืองวังเวียง เพราะว่าคันฮอดเมืองวังเวียงก็ประมาณร้อย หนึ่งร้อยหกกิโลเมตร แต่ว่าแต่นครหลวงเวียงจันทน์หาหินเหิบก็สิประมาณ หกเจ็ดสิบนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ຕອນນີ້ກໍ ແປດສິບ ຫາ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ກິໂລແມັດ ບໍ່ແປກດອກທີ່ວ່າມີພຽງແຕ່ຊົ່ວໂມງປາຍ ຖ້າວ່າເຮົາແລ່ນແທ້ໆນີ້ບໍ່ຮອດຊົ່ວໂມງຊ້ຳນະ ວຽງຈັນວັງວຽງນີ້ ມັນຈະໄປຊ້າແຕ່ຢູ່ບ່ອນເກັບເງິນ ແຕ່ວ່າກໍໄດ້ຍິນຂ່າວຄາວວ່າເພິ່ນຈະມີການແກ້ໄຂຈຸດທີ່ວ່າມັນຊ້ານີ້ນະ ໂດຍສະເພາະເວລາລົດໄປຮອດຈຸດເກັບເງິນນີ້ ຈະເຮັດໃຫ້ມີການລໍຄິວກັນຫັ້ນນະ ຖ້າເພິ່ນແກ້ໄຂຕົວນີ້ໄດ້ກໍຄົງຈະດີ ແລ້ວກໍລາຄາຂອງການຂຶ້ນໃຊ້ທາງດ່ວນ ຖ້າມັນແພງເກີນໄປ ຄັນມີການປັບລົງໄດ້ກໍໜ້າຈະເໝາະສົມ ບ້ານນາຊອນ ບຶດດຽວໜຶ່ງເຫັນບໍ່ ແຕ່ຖ້າວ່າຄັນເຮົາມາທາງ ສິບສາມເໜືອນີ້ ກວ່າຈະຮອດບ້ານນາຊອນນີ້ໃຊ້ເວລາດົນເຕີບເດນີ້ ເພາະວ່າເສັ້ນທາງເພິ່ນກຳລັງແປງແດ່
อืม เออ ปฏิหารอะ
ອ່າ ລົດເກັງ ໜຶ່ງຮ້ອຍຊາວ ລົດເມ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ລົດບັນທຸກ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ເພິ່ນກໍບອກຈະແຈ້ງປານນີ້ເນາະ ຂອງການໃຊ້ຄວາມໄວ
แม่หัวร้อน เพราะ
ນອນ ວັງວຽງ ເກົ້າສິບຫ້າ
โดโด
โอ้ มีรถบรรทุกอีก นี่ถือว่าแต่ละจุดละย่านแม่นว่ามีกล้องวงจรปิดครบสุด บ่ว่าจะเป็นสุดทาง อ่า จั่งว่าสิว่าแนวใด ทาง ทางไกล ทางไกล ทางไกลแม่นจะเป็นเสาค่อนข้างสูงแหน่ เวลาส่องทางไกลจะเห็น ว่าป้าย อ่า รั้วสีเขียวสีหยังนั่นแม่นเป็นรั้วที่เขาเจ้าดัดเบิดล่ะ บ่ให้สัตว์เข้ามา แต่ว่าเป็นหยังคือว่ายังคงมีสัตว์เข้ามาได้ ตามที่ว่าเห็นข่าวออกมาว่ามีเกิดอุบัติเหตุ ถ้าว่าบ่มี บ่มีคนตัดนี่ก็น่าจะเข้าบ่ได้ดอก คันงัวควายซื่อซื่อว่าสิมาบุรั้วส่ำนี้ได้ก็ถือว่าสมควรเติบแหละ ໂອ້ ຖືວ່າนิ่มหลาย ໂອ້ ມີນົກ ມີນົກ ນົກ <laughs> ນົກຕົວບັກໃຫຍ່ເນີ່ຍ
ของสาม
ເອົາລະ ສຳລັບເຟສຕໍ່ໄປຈາກວັງວຽງໄປຫາຫຼວງພະບາງ ກໍໜ້າຈະບໍ່ດົນຕິໃນການຈະກໍ່ສ້າງນີ້ ເພາະວ່າແນວໃດກໍລໍຖ້າຕາມເບິ່ງຂ່າວຄາວທີ່ໜ້າເຊື່ອຖືໄດ້ວ່າເພິ່ນຊິກໍ່ສ້າງຕອນໃດ ຖ້າສ້າງສຳເລັດຈົນຮອດບໍ່ເຕັນໄດ້ນີ້ ກໍຖືວ່າການໃຊ້ເສັ້ນທາງດ່ວນ ໃຜຢາກໄປຂີ່ລົດໃຫຍ່ໄປເອງນີ້ກໍຖືວ່າສະດວກສະບາຍລະ ແລ້ວກໍລົດໄຟກໍມີແຜນຈະເປີດໃນທ້າຍປີ ສອງພັນຊາວເອັດ ກໍແລ້ວແຕ່ຄວາມສະດວກ ໃຜຢາກໄປລົດໄຟກໍໄປໄດ້ໄປຈີນນະ ຂີ່ລົດໃຫຍ່ຂັບໄປເອງກໍໄດ້ ຫຼືວ່າໄປເໜືອກໍແລ້ວແຕ່ ກໍສະດວກສະບາຍຫຼາຍລະ ຍັງແຕ່ເງິນບໍ່ສະບາຍ <laughs> ເນາະວິນເນີ ຍັງແຕ່ເງິນບໍ່ສະບາຍແມ່ນບໍ່ ມື້ນີ້ເດັກໆພາກັນໂຕນນ້ຳຢູ່ເມືອງເຟືອງບໍ່
หิว ยาก
ແລະຢູ່ຈຸດນີ້ຄືວ່າຈະເຮັດເປັນນັ້ນນ່ະ ໂອ້ ຍັງບໍ່ທັນແມ່ນເທື່ອບັດນີ້ ໂອ້ ຕົວນີ້ຢູ່ລຸ່ມນີ້ມີມີບ່ອນບ່ອນອຸໂມງຊັ້ນໃຕ້ດິນເພື່ອມາອີກຈຸດໜຶ່ງເດ້ນີ້ เอ๊ะมึงรถไฟพูดเดี๋ยวมีรถไฟขึ้นเห็นบ่เด้ ว้าวเฮาก็มาเจอรถไฟอยู่จุดนี้ อันนี้เป็นครัวรถไฟ แม่นขบวนรถไฟเขาเจ้าพากรรมกรไปออกแรงงาน <laughs> ไปเฮ็ดเวียกน่ะเด้ ว้าวคักแท้เนาะเห็นบ่ต่อไปก็แม่นรถไฟก็ผ่าน ทางด่วนก็ผ่าน สะดวกสบายบ่ล่ะ
นั่นนะ
บ้านบัวห้าร้อยเมตร ถ้าเป็นตามแผนที่ว่ามีแผนจะสร้างไปทางภาคใต้ หรือว่าจุดภาคใต้ได้เป็นทางด่วนอีกแบบนี้โอ้ สบายแล้ว นี่เขาเฮ็ดขึ้นทางงาม เอาล่ะต้องขอขอบคุณขอบใจหลายๆสำหรับการรับชมสำหรับ อี พี หนึ่งนี่นะเราก็จะมาต่อกันอีกใน อี พี สอง ขอบใจสำหรับการกดไลค์หรือแชร์กด Subscribe ให้ช่อง KINOY Channel แล้วเราก็จะมาเจอกันอีกสบายดี